สวัสดีครับ โอ้ยเวลา Live สดแล้วมัน พอดีผมตั้ง ปักหมุดเลขบัญชีไว้อัตโนมัตินะครับต้องขออภัยนะครับ ว่าเวลากด Live สดที่ไรนะครับ มันจะขึ้นแต่เลขบัญชีตลอดเลย เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมไปตั้งค่าใหม่นะครับต้องตั้งค่าในคอมก็เดี๋ยวผมขออนุญาตอัปเดตนะครับใหม่ ลืมสลับกล้องครับขออภัย อ่ะ พอดีมาถึง ที่บ้านคุณหนึ่งแล้วนะครับ อันนี้นะครับ หน้าบ้านคุณหนึ่งนะครับก็ อยู่ที่หมู่บ้าน อะไรล่ะอันนี้นะครับบ้านเลขที่นะครับ เก้าสิบเก้าทับหกสาม นะครับเดี๋ยว ผมดูให้นะครับ ว่าผมลงแผนที่ ไว้ให้แล้วนะครับ อยู่ที่ โพสต์ปักหมุดนะครับของเพจพระสิ้นคิดนะครับ เราก็เอามือคลิกด้านล่างนะครับ มันก็จะมีนะครับแผนที่นะครับก็แค่แตะนะครับแล้วมันก็จะขึ้นมาอัตโนมัตินะครับ นะครับก็ เป็น หมู่บ้านพฤกษ์พิลมนะครับพฤกษ์พิลมรีเจนต์สาทรนะครับราชพฤกษ์ สิบนะครับซึ่งติดถนนราชพฤกษ์เลยนะครับติดถนนใหญ่ของราชพฤกษ์อยู่ใกล้ๆกับ ทางข้ามแยกนะครับผมก็จำไม่ได้นะครับเดี๋ยวจะพาเข้าไป ด้านในนะครับก็พื้นที่บ้านของพี่หนึ่งก็กว้างขวางนะครับสำหรับ รองรับ นะครับ คณะของท่านหลวงตาสินทรัพย์นะครับแล้วก็ญาติธรรม นะครับถ้าจะเดินทางมานะครับ กราบท่านหลวงตาก็เข้ามาได้เลยนะครับก็จำบ้านเลขที่ไว้นะครับ นะครับแล้วก็ แจ้งว่ามา บ้านคุณหนึ่งนะครับมาร่วมทำบุญก็ได้นะครับก็แลกบัตรเข้ามาได้เลยนะครับ ซอยหก ทับหนึ่งนะครับ <laughs> สวัสดีครับครับกำลังแจ้ง ทางในเฟซอยู่นะครับ <laughs> นะครับขออนุญาตครับ ครับ อ่าได้ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ นะครับก็พี่เจ้าของบ้านนะครับ ก็อันนี้เป็นด้านหลังนะครับที่ สำหรับนะครับรับรอง คณะสงฆ์นะครับท่านหลวงตาสินทรัพย์นะครับ ก็มาถึงไวไหมครับ ก็ ถ้ารถถ้ารถไม่ติดน่าจะมาถึงแต่บ่ายสามแล้ว ช่วง สระบุรีมานะครับรถติดมากๆนะครับเนี่ยนะครับ นะครับ ท่านหลวงตาก็ เพิ่งมาถึงนะครับก็ นะครับนั่งรถ ตั้งแต่เช้ามานะครับ นะครับแล้วก็ครูบาชายครูบาดล นะครับ มาถึงก่อนนะครับ ก็ เดี๋ยวก็จะรถของ ชีเจิ้นนะครับแม่ชีเจิ้นนะครับแล้วคณะแม่ชี นะครับแล้วก็ คณะสงฆ์ นะครับอีก หนึ่งคันรถนะครับ นะครับ นะครับอันนี้ท่านหลวงตานะครับก็ พี่อัดนะครับก็นวด เท้าให้อยู่นะครับหลวงตาก็นั่งมานะครับ ก็ออกมาตั้งแต่ ฉัน ตอนเช้าเสร็จนะครับอันนี้นะครับพี่หนึ่ง ที่เป็นเจ้าของบ้านนะครับพี่หนึ่งสวัสดีครับอันนี้พี่หนึ่งเจ้าของบ้านนะครับ ก็ถ้าญาติธรรมจะเข้ามาก็แจ้งว่าบ้านพี่หนึ่งได้เลย
ได้ครับได้ครับ
บอกว่าเข้ามา ทำบุญแล้วกัน
ครับผม
เข้ามานะครับก็แค่แลกบัตรก็สามารถเข้ามาได้เลยนะครับ ซอยหกทับหนึ่งนะครับก็มีพื้นที่นะครับ เผื่อ พี่น้องเราจะมาฟัง Live สดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นะครับ
อาจารย์วัชระ
<laughs> อันนี้เนี่ย เนี่ยนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้ก็เป็น พี่ๆเจ้าของบ้านนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับ นี่นะครับ พี่เจ้าของบ้านนะครับไม่รู้ท่านไหน นะครับต้องขอขอบพระคุณมากนะครับนะครับก็ อ่า ก็ใช้เป็นสถานที่นะครับสำหรับ รับรองดีกว่านะครับรับรองนะครับคณะสงฆ์ แม่ชีเจิ้นก็มานะครับแต่ยังมาไม่ถึงนะครับ นะครับก็จะมีพระสงฆ์มาอีกหนึ่งคันรถนะครับ แล้วก็ชีก็รวมเป็นสามคัน นะครับก็ผมก็ขออนุญาตแจ้งนะครับให้ญาติธรรมที่ ติดตามอยู่นะครับ อ่าก็คืออัปเดตให้นะครับเผื่อมีท่านไหนนะครับอยาก ที่จะมากราบท่านหลวงตานะครับก็ มาได้เลยนะครับแล้วก็ตอนเย็นก็ Live สดนะครับอยู่ที่นี่นะครับก็สามารถที่จะมาร่วมนะครับรับชม นะครับสดๆได้นะครับสำหรับ ท่านไหนนะครับที่สามารถเดินทางมานะครับก็มีทั้งครูบาชาย เช้าเช้ามีกิจกรรมใส่บาตรไหมครับ เช้าเช้าเช้ามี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 ครับ ก็ ถวายอาหารภัตตาหารเช้าอยู่ที่นี่ปกตินะครับ ก็ มีเป็นปกตินะครับ ช่วงเช้าๆก็เดี๋ยวผมก็จะอัปเดตให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ เสร็จ ช่วงเย็นก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ว่าพรุ่งนี้จะมีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นะครับ ครับเดี๋ยวสำหรับวันนี้ขออนุญาต ลาไปก่อนนะครับถือว่าเป็นการแจ้งข่าวนะครับส่วนแผนที่บ้านที่หนึ่งก็ผมปักไว้ ในโพสต์ ล่าสุดนะครับอยู่ประมาณสี่วันนะครับ สามถึงสี่ วันนะครับ อยู่ที่บ้านที่หนึ่งนะครับ นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะแจ้งว่า วันไหนที่ท่านหลวงตาอยู่ที่นี่ทั้งวันแล้วก็วันไหนท่านหลวงตาจะออกไป นิมนต์ในเขตของกรุงเทพนะครับเดี๋ยวผมจะแจ้งอีกทีนึงนะครับแต่ว่าสำหรับ ท่านไหนนะครับที่ด่วนก็โทรมาได้เลยนะครับเบอร์ที่ลงไว้นะครับเพราะว่า ช่วงนี้อาจจะไม่ได้ตอบข้อความนะครับเพราะว่าอาจจะ ยุ่งเพราะว่าทั้งขับรถนะครับทั้งทำอย่างอื่นด้วยนะครับก็ถ้าด่วนก็คือโทรเข้ามาได้เลยนะครับถ้าไม่รับก็โทรเข้ามาเรื่อยๆก่อนนะครับเผื่อไม่ติดงานนะครับ นะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตอัปเดตนะครับ ให้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเนี่ยนะครับบ้านนะครับหลังใหญ่มากๆนะครับมีพื้นที่เยอะมากๆนะครับกว้างขวางนะครับ นะครับสวยงาม เนี่ยเป็นห้องพระนะครับของที่หนึ่งนะครับ อ่าอยู่ราชอยู่ราชพฤกษ์สิบนะครับ อ่าคุณแพรวถามมาอยู่ราชพฤกษ์สิบ เดี๋ยวหลังจากอ่า หลังจากที่ผมปิด Live แล้วเดี๋ยวผมจะลงแผนที่ให้อีกรอบนึงนะครับเป็นลิงก์ให้นะครับ เอามือคลิกก็จะสามารถ เดินทางมาได้เลยนะครับอยู่ติดถนนราชพฤกษ์นะครับก็คือเรามันเป็นหมู่บ้านที่ติดถนนราชราชพฤกษ์นะครับเนี่ยนะครับ นะครับเดี๋ยวจะเอาก่อนอ่ะเดี๋ยวสำหรับวันนี้เดี๋ยวลาไปก่อนนะครับ ขอขอบพระคุณมากทุกท่านที่ติดตาม นะครับเดี๋ยวก็มี Live สด ช่วงสองทุ่มเหมือนเดิมนะครับ นะครับขอขอบพระคุณมากครับ